เย้ สวัสดีครับทุกคน ช่องไหนที่คนอยากดูมากที่สุดในโลก เดี๋ยวผมจะให้ลองเดาดูก่อนนะ คือหลายคนคงเคยจะเห็นเคยผ่านตากันพอสมควร แล้วคนทั่วโลกเนี่ยถือว่ารู้จักกันพอสมควรเลยแหละครับ นั่นคืออะไรรู้ไหม นั่นคือช่อง Mr.Beast นะครับ ที่ปัจจุบันมีคนตามอยู่ 308 ล้านคน ถือว่าเยอะมากนะครับ คือเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมีการทำเรียกว่าทำคลิปนะให้ยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงจากทั่วโลก 50 คนนะครับ มาทำ challenge นะมาร่วมทดสอบร่วมกิจกรรม เพื่อที่จะหาหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วคลิปนี้เนี่ยเป็น Viral มากนะครับ ประมาณแค่ 2 สัปดาห์คนดู เรียกว่าน่าจะ 200 กว่าล้านคนแล้วนะครับ ถือว่าเยอะมากนะแล้วอยากให้เรามีโอกาสได้ไปดูกันนะเป็นประโยชน์มากๆนะครับ แล้วก็ยินดีกับ Mr.Beast หรือจิมมี่โดนัลสันนะครับที่คนอเมริกาหลายคนคงรู้จักกัน แล้วก็ติดตามผลงานนะแกก็จะทำคลิป challenge นะครับแล้วก็ทุ่มงบประมาณแล้วก็เป็นผู้ใจบุญมากนะแล้วเราจะเข้าใจนะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะ